สวัสดีครับสหายทุกท่าน วันนี้ผมก็ได้มีเวลาว่างจากการตกปลาแล้วนะครับ ก็ มีน้องๆหลายคนสอบถามเข้ามา การตกสองขอเขาตกกันยังไงตั้งกันยังไง และผมจะมีอีกเทคนิคนึง ที่บอกกับเพื่อนๆเผื่อไปใช้ ในบ่อหรืออ่างธรรมชาติได้นะครับ ไป ตามผมมาเลย นี่จะเป็น เทคนิค การตก สองขอ balance นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็มัด หนึ่งตัวแบบนี้นะครับ ปกติ นี่คือปกตินะครับ มัดหนึ่งตัวเบ็ดนะครับ มัดกับลูกหมุน ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือการตก balance ทั่วไป เราก็ตั้ง ปกติ ตั้งหา balance สมมุติว่า ตั้ง5ตั้งไว้ที่5ข้อ set balance ไว้ที่5ข้อ เวลาเราตกเราก็ตก ตามปกติครับ แต่ถ้าเราจะใส่สองขอสมมติปุ๊บ เราเซตที่5ข้อ เซตเรียบร้อยแล้วครับ เซตเรียบร้อยแล้ว หาระดับเรียบร้อย สมมติว่าเราตกที่2ข้อ ถ้าเราจะตก2ตัวเบ็ดเราก็มัดตัวเบ็ดเพิ่มครับ เราตั้ง balance เสร็จเรียบร้อยตั้งที่5ข้อครับ ตกที่2ข้อ เรียบร้อย เราตั้งระดับน้ำได้แล้วเราหาระดับที่จะตกได้แล้วแล้วเราก็มัดขอ มัดตะขอเพิ่มอีกหนึ่งอัน แล้วก็ มัดเข้ากับลูกหมุนนะครับ เราจะเอาระดับน้ำที่สายที่สั้นเป็นหลักเพราะว่าเมื่อกี้เราตั้ง หาระดับที่2ข้อระดับ balance ที่5ข้อตก2ปุ๊บเราก็มัดสายเพิ่มนะครับ มัดตัวเบ็ดเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตัวที่ยาวกว่าแล้วเวลาตก นะสังเกตนะครับ ตัวที่เราตั้งเนี่ย ตัวที่เราใช้ ตั้งหาระดับมันจะตั้งอย่างนี้ถ้าเวลามันถึงพื้น และอีกตัวหนึ่งจะนอนอย่างนี้นี่ครับนี่คือการตก2ตัวเบ็ดแบบ balance นะครับ เห็นไหมงงไหม งงไหมครับ นี่คือการตก2ตัวเบ็ดแบบนั้นตัวหนึ่งจะนอนจะเป็นตัว J แบบนี้อีกตัวหนึ่ง จะตั้ง กับพื้นแบบนี้ถ้าเป็น balance นะครับ ถ้าอาหารหมดมันก็จะยกไป5ข้อเหมือนเดิม อีกตัวหนึ่งก็ยังอยู่เหมือนเดิม โอเคไหมครับ นี่นะครับนี่คือการตก2ตัวเบ็ด สำหรับ การตกไม้ตายอ่อน ที่ผมใช้นะครับ โดยปกติเราก็จะใช้ลูกหมุนแบบนี้เนาะ หรือว่าใช้ ตัวที่เล็กกว่านี้ แล้วก็ หาระดับ ทุ่นสมมุติว่าทุ่นตัวนี้นะครับ หาระดับน้ำโดยที่ไม่ใส่ตัวเบ็ดนะครับ โดยปกติการตกไม้ตายครับ หรือว่าเรียกว่าไม้ตายอ่อนที่ผมใช้ ผมจะใช้ทุ่นแบบหางตันครับ แล้วเราก็หาลูกหมุนแบบนี้มา แล้วเราก็หาระดับน้ำโดยที่ไม่ใส่ตัวเบ็ดครับ ให้อยู่ที่1ข้อหรือปริ่ม เห็นไหม ที่ปริ่ม หรือ1ข้อแล้วเวลาเราตกเนี่ยเราก็จะตกเกินที่เราหาระดับสมมุติว่าตกเราตั้งที่ปริ่มนะครับเราก็จะตก1ข้อ2ข้อ3ข้อ อันนี้คือไม้ตายอ่อนนะครับ แล้วตั้งระดับน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ ใส่ตัวเบ็ดครับ ตัวเบ็ด2ขอ ที่ใช้กัน นี่คือตัวเบ็ด2ขอ นะครับ อันนี้สำหรับไม้ตายนะครับจะหลีดสั้นผมชอบใช้หลีดสั้น ส่วน balance เนี่ยต้องเป็นหลีดยาว มันก็มีข้อดีข้อเสียครับ หลีดยาวเวลาโดนปลา สายหลีดอาจจะงอและพันกันได้ ส่วนหลีดสั้น โอกาสที่จะพันกันก็น้อยลงครับ เพื่อนๆสังเกตไหม ทำไมตัวเบ็ด2ตัวถึง ไม่มัดให้เท่ากัน โดยปกติในการตก2ตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดหลังจะเป็นตัวหวังผล มากกว่าตัวเบ็ดที่1โดยที่ ถ้าปลากินตัวเบ็ดที่1ตัวที่2วัดตัวที่2ก็จะตามตัวเบ็ดที่1ไปโอกาสที่จะเกี่ยวสูง แต่ถ้าปลากินเต็มปากครับ ตัวเบ็ดไหนก็กิน เหมือนตัวนี้มันก็เหมือนกัน โดยปกติ ถ้าเราตกรั้ง สายจะเป็นอย่างนี้ สมมุตินะครับอีกตัวหนึ่งก็จะนอนครับ จะนอนลงนี้ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันก็จะนอน โอกาสที่จะตัวที่2เนี่ยจะโดนปลา โดนส่วนอื่นของตัวปลาก็มีสูงมากนี่คือเหตุผลของการตก2ขอส่วนตัวผมนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสได้ปลาและโดนปลา มากกว่าเดิม แต่ส่วนน้อยครับบ่อที่เปิดส่วนน้อยมากที่ให้ตก2ตัวเบ็ด ส่วนมากจะจำกัดแค่1ตัวเบ็ด ใครสงสัยอะไร สอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบ อันนี้คืออีกเทคนิคหนึ่ง ที่บ่อหลายๆบ่อห้ามนะครับ เขาไม่ให้ใช้ เดี๋ยวผมจะ บอกเพื่อนๆนี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิค การมัด ตัวเบ็ด2ตัวนะครับหรือเรียกว่า2ขอ มัดแบบ เรียง หรือมัดแบบรางรถไฟ ในฐานที่เข้าใจของหลายๆภาษาที่ใช้กันครับ แต่ส่วนมากตกแบบนี้หลายๆบ่อห้าม คือเขาจะไม่ให้มัดขอเรียง เพราะว่าการตกแบบนี้โอกาส ที่จะโดนปลาสูงมาก ขอหลัง โอกาสที่จะโดนตัวสูงมาก อันนี้คือการมัด balance นะครับ ดูสังเกตดูครับ เริ่มจาก เรามัด ตัวเบ็ด1ตัวนะครับในลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็เหลือสายไว้ยาวๆข้างหลังเรามัดตัวบนก่อนนะครับ แล้วเหลือสายแล้วเราก็มัดอีกตัวหนึ่ง ต่อไปตามต่อข้างล่างก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ การตั้งโดยปกติเนี่ยจะมัดตัวเบ็ดตัวเดียวก่อน หา balance ให้ได้5ข้อสมมุติว่าตก5นะครับ ได้5ปุ๊บแล้วก็หาระดับน้ำที่จะตกแล้วก็ เกี่ยว ยางลบแล้วก็หาระดับน้ำให้ได้ประมาณ2ข้อ3ข้อ4ปุ๊บ แล้วเราก็มัดตัวเบ็ดอีก1ตัว เพิ่มเข้าไป ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ แล้วเวลาตกตัวเบ็ดมันจะอยู่ตรงไหน จะอยู่แบบนี้ครับ เราใส่อาหารทั้งสองนะครับ บางคนใส่แต่ขอนี้ ขอนี้ไม่ใส่ แต่ส่วนมากก็ใส่ทั้งสองครับเพื่อเป็นการอ่อย ให้อาหารตกเยอะๆไปในตัว เพราะว่ากติกาบ่อ ส่วนมากจะให้อ่อยเหยื่อติดตัวเบ็ดเท่านั้น ไม่ให้อ่อยมือครับ สำหรับบ่อเหมาวันทางภาคเหนือ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือการตก balance โอกาสที่ขอที่2เนี่ย วัดขึ้นไปโอกาสขอที่2ตามขึ้นไปก็จะมีสูง นี่ครับ เข้าใจกันไหม หรือว่าตกลังก็จะนอนอย่างนี้เลย ตัวเบ็ดก็จะนอนอย่างนี้เลย เพราะว่าอาหารมันอยู่ตรงนี้เยอะ มันจะกดไว้ตัวนี้ก็เป็นตัวตาม ข้อดีของแบบนี้ก็คือโอกาสที่จะโดน ตัวเบ็ดตัวที่2เนี่ยตามไปโดน ส่วนอื่นของปลา สูงมาก และก็ไม่พันกันเหมือน2เส้น2สาย นะครับนี่คือการมัดแบบ balance เพื่อนๆทันไหม นี่คือ balance นะครับ มัดแบบนี้ ส่วนแบบนี้ คือการมัดแบบ ไม่ตายครับ ก็จะเป็นขอเรียง หรือขอรางรถไฟ นี่ครับ โดยปกติก็ตั้งไม้ตายอ่อนปกติใส่แต่ลูกหมุนครับแล้วก็มีทุ่น ก็ตั้งปริ่มเหมือนเดิม มีแต่นี่ก็ตั้ง balance หาปริ่มส่วนตัวผมตั้งปริ่มนะครับ ปริ่มอย่างนี้ หรือประมาณนี้ หรือว่าประมาณนี้ แต่ไม่จมหมดนะครับถ้าจมหมดมันจะหนักไปมันต้องเบาเขาเรียกไม้ตายเบา ก็จะปริ่มประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตัวเบ็ดลงไป มัดตัวที่1นี่คือมัดตัวที่1กับลูกหมุนนะครับ แล้วก็เหลือสายไว้เยอะๆเรามัดตัวแรกก่อนนะครับ แล้วเราก็เหลือสายไว้แล้วเราก็มัดตัวที่2ตามไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือขอเรียงโอกาสที่จะโดนปลาก็สูงขึ้นไปอีก ส่วนมากบ่อหมอวันไม่ค่อยให้ใช้ครับจะให้ใช้แบบขอแยก แต่ถ้าตกธรรมชาติอยากไปลองอยากลองเทคนิคลองตกธรรมชาติได้ครับเพราะธรรมชาติไม่มีใครห้ามอะไรอยู่แล้ว โดยปกติครับ แต่ถ้าบ่อหมอวันที่ไหนไม่ห้าม ลองใช้ดูครับเทคนิคนี้ผมว่ามีโอกาสได้ตัวสูง กว่าแบบมัดแยกส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็ไม่พันกันด้วย แต่การตก2ขอหรือ2ตัวเบ็ดเนี่ย ควรจะ ระมัดระวังเพราะว่าเวลาโดน ปลาเนี่ยปลามันชอบสะบัดครับ ตัวเบ็ดอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราจับไม่ดีตัวเบ็ดอีกตัวหนึ่งอาจจะเกี่ยวมือเราได้ ผมอัดคลิป การมัดตัวเบ็ด2ตัวแบบรางรถไฟให้เพื่อเป็น เทคนิคใหม่ๆสำหรับ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็น ว่ามันตกยังไงมัดยังไง แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ใช้การตกแบบนี้ แต่ถ้าที่ไหนไม่ห้ามไม่ผิดกติกา ลองใช้ดูครับ เป็นเทคนิคใหม่ๆ ส่วน คลิปนี้ ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับสหาย Family Fishing เดี๋ยว คลิปต่อๆไปผมก็จะหาเทคนิคใหม่ๆมาเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้ฟัง ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ